สำบายดีครับผม พี่น้องป้องปาย หากินนำไฮ่นำนาคือเก่าครับผม คลิปนี้มี <coughs> หอยขมพี่น้อง หอยจูบไหม บ้านเฮานะ ไปหาขัวมานำทางน้ำ นำคันไถนานะ นี่ ได้เลยครับ ก็ยังพอหาอยู่หากินได้เด้พี่น้องเอ้ย นำบ้านเฮา คันบ่ค้านวะ เฮาก็สิเช็คสภาพแล้วเฮาก็เตรียมล้างเด้พี่น้อง ล้างออกให้เบิดเด้อครับ ขี้ดินที่มันโอบไว้ เพราะว่าเขาจำศีลไหม หอยเขาจำศีล เขาเข้าไงน่ะไหม นี่แหละ นำทางน้ำ เอาไปหาขัวมา หอยขัวครับ หอยขัว 100 เปอร์เซ็นต์ บ่แม่นเกียกขี้ตมเด้ บ่แม่นซื้อนำตลาดเด้ ไปหาขัวเอา ยังพอหาอยู่หากินได้อยู่นะพี่น้อง ล้างขี้ดินออกดีๆ เครื่องแกงเครื่องอ่อมให้มันครบเด้ พวกผักอีเลิศ ผักชี นั่นแหละครับ แนวใส่ ข้าวเบือ อ่อมน้ำจักหน่อยนะ อย่าลืมผักกะแยงกับ ยังบ่ได้กับผักอีตู่เด้อ ยามนี้ผักกะแยงแห้งก็ได้อยู่ดอกหวา คลิปนี้ส่ำนี้ก่อนครับ